เปิดภาพปัจจุบันมินหรือละม่อมเจ้าของวลีไข่ตุ้มได้แฟนฝรั่งขับรถหรูชีวิตแซ่บเวอร์ ถือเป็นอีกหนึ่งสาวที่ถูกโฉลกกับบทบาทของสาวใช้มากๆสำหรับสาวมินรัตวันเชื่อเลยว่าใครที่เป็นแฟนละครเรื่องทองเนื้อเก้าในเวอร์ชั่นปี 2556 คงไม่มีใครไม่รู้จักกับสาวใช้ที่ชื่อว่าละม่อมสาวใช้ผู้ใส่ซื่อที่มีเอกลักษณ์ตัวป้อมมัดแกละเสียงเน่อเจ้าของวลีฮิตไข่ตุ้มผู้สร้างสีสันให้กับละครเรื่องนี้จนกลายเป็นที่พูดถึงทั่วบ้านทั่วเมืองในขณะนั้นจากบทบาทของสาวใช้นี่แหละที่ส่งให้สาวมินแจ้งเกิดโด่งดังเป็นที่รู้จักทั้งประเทศทำให้มีละครติดต่อกันกว่า 7 เรื่องโดยวันนี้เราได้มีการรวบรวมความแซ่บสะท้านของสาวมินเรียกได้ว่าแซ่บสะท้านทรวงจริงๆโดยเฉพาะไลฟ์สไตล์ของเธอที่ชอบเที่ยวทะเลเป็นชีวิตจิตใจสวมใส่ชุดบิกินี่สุดเซ็กซี่ตัดกับผิวสีแทนโพสท่าสวยๆเผ็ดซีดเอาเป็นว่าจะเผ็ดขนาดไหนเรามาชมภาพกันเลยจ้า ส่วนประวัติส่วนตัวของเธอนั้นเธอเป็นเด็กโคราชพอเรียนจบม.ปลายที่จังหวัดก็เข้าเรียนปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเอกการแสดงและกำกับการแสดงจากนั้นก็เข้าเรียนปริญญาโทที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยเลือกเรียนด้านละครเพราะเธอรักการแสดงละครเวทีมินเล่าว่าที่ผ่านมาได้ไปเล่นละครทองเนื้อเก้าของอ๊อฟพงษ์พัฒน์และเกิดความสนใจจึงเข้าไปแคสติ้งเองโดยได้รับการชักชวนจากรุ่นพี่โดยจริงๆแล้วเล่นละครมาตั้งแต่ปีหนึ่งช่วงแรกๆเล่นของโพลิพัทโดยตอนนี้ผลงานของเธอก็เล่นไปประมาณ10 เรื่องแล้ว